เป็นดงเลย มด
น้องเฌอเก็บผักเหรอลูก เก็บผักเหรอ เก็บผักเหรอฮะ เก็บผักเหรอ เออเก็บผักเก็บผัก เออผักปลอดสารพิษเก็บผักค่ะ เก็บผักค่ะ น้องเฌอกำลังเก็บผักปลอดสารพิษ เอ้ยเอ้ยระวังระวังระวังเออระวังระวังระวังที่ไม่เรียบที่ไม่เรียบโอ้ยที่ไม่เรียบมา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 พ่อช่วยพ่อช่วย พ่อช่วยเอามา ได้ไหมได้ไหมเดินได้ปะ มา มาเร็ว มาเดินมาเร็ว อะไร มาอ้าวอ๋ออ๋อ ถนนไม่ดีถนนไม่ดี ไม่เรียบ อืม เดินยังไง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  โอ้เซเซเซโอ้เซเซ โอ้เซเซเซอ่าเก็บผักเก็บผักเก็บผักอีกเก็บผักอีกอืมเก็บผักค่ะ เก็บผัก โอ้เย็นแล้วเย็นแล้วเก็บผัก เออเออเก็บผักเก็บผักค่ะ อืม ไป ฟึบ